มีข่าวประกาศอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับเรื่องของการสอบ มีอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เลือกหรือยังไม่ได้สอบของภาคปลาย ก็คือภาค2/63นะครับผม แล้วก็มีสัมฤทธิบัตรรุ่นที่114นะครับมหาวิทยาลัยจะจัดสอบเป็นรูปแบบของสนามสอบให้ ในวันที่ 25-26 ธันวาคมปีนี้นะครับผม ส่วนชุดวิชาสนามสอบวันที่อะไรยังไงเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งตอนใกล้สอบนะครับ แล้วก็ สำหรับวันสอบซ่อมภาคการศึกษาที่2สำหรับคนที่สอบออนไลน์ไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่เรียนสัมฤทธิบัตรรุ่น115นะฮะ จากเดิมที่จะสอบวันที่ 6-7 พฤศจิกายนนี้ เลื่อนมา จนหลายคนบ่นนะฮะเลื่อนไปวันที่ 19-20 มีนาคม ก็จะจัดสอบทางออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับก็คือแบบทั้งสนามสอบแล้วก็แบบออนไลน์นั่นเองนะฮะ ก็คือมันเนื่องจากว่า ติดพันจาก ข้อ1นั่นเองนะฮะก็คือเขาจะจัดสอบสนามสอบ แต่ว่าไอ้ตอนช่วงที่จัดสอบสนามสอบทำไมเขาไม่จัดสอบแบบออนไลน์ควบคู่ไปด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ทำให้ข้อ2เลยยาวนานข้ามปี แล้วก็ข้อ3นะครับสำหรับผู้ที่เรียนโครงการสัมฤทธิบัตร รุ่น115ให้แจ้งความประสงค์สอบออนไลน์ ที่ยังไม่ได้สอบนะฮะ ภายในวันที่3กุมภาพันธ์ อันนี้ก็ข้ามปีเหมือนกันนะครับผม ก็คือเนื่องจากอันที่2นั่นแหละเพราะว่าอันที่2มันจะสอบวันที่ 19-20 มีนาก็แจ้งความประสงค์ภายในวันที่3กุมภาพันธ์นี่เองนะครับผม แล้วก็ สอบกลางภาคของเทอมเนี้ยนะครับเทอม1/64อันนี้ผมอาจจะต้องสอบด้วยเพราะผมเลือกมีก2ไปนะครับ ก็ จากเดิมจะสอบเดือนพฤศจิกายนก็เปลี่ยนเป็นสอบวันที่ 18-19 ธันวาคม อันนี้จะสอบแบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ โดยมีการทดสอบเสมือนจริงวันที่ 12 ธันวาคม อันนี้น่าจะตรงกับ ไม่ตรงแฮะ นึกว่าจะตรงกันเขาไม่จัดตรงกันนะแสดงว่าบุคลากรน้อยสินะ เพราะว่าเห็นมีการเลื่อนสมัคร สอบบุคลากรเข้าทำงานเหมือนกันด้วย อ่ะแล้วก็สำหรับสอบปลายภาคนะครับ กำหนดสอบเดิม สอบปลายภาคของ 1/64 แล้วก็ สอบนิติบัตรรุ่น 116 นะครับจากเดิมวันที่ 29-30 มกราคม กำหนดเป็นรูปแบบสอบออนไลน์และก็สอบสนามสอบในวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ โดยจะมีการสอบเสมือนจริงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับผม เดี๋ยวก็จะมีแจ้งความประสงค์อีกทีนึงละมั้ง รู้สึกจะแจ้งความประสงค์สำหรับโครงการสิทธิบัตร วันที่ 1 ธันวาคมนะฮะแล้วก็ อย่างเรื่องหมดเลย สำหรับผมเองผมไม่ค่อยเดือดร้อนนะผมสอบ ผมเรียนแบบต้านยอนก็คือลงเทอมนั้นในตัว2ตัวอะไรเงี้ยไม่ได้รีบจบ แต่ว่าจะเดือดร้อนสำหรับคนที่เหลือตัว2ตัวแล้วรอสอบซ่อมอะไรเงี้ยนะครับทำให้เขาจบช้าแล้วเขาได้วุฒิช้าด้วย ก็เลยมีการบ่นกลด่าในกลุ่มค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับผู้เรียนมสธ.นะครับผมยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับทุกคนด้วยนะครับทุกอย่างดูยากลำบากมากเลยสำหรับช่วงโควิดนะฮะยังไงก็เอาใจช่วยจริงๆนะครับผม